14 ลงตัวที่64กิโลกรัมครับ มากันครบครับอยู่กันที่นี่ครับ แล้วอนุรักษ์รักษาครับ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ อนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ความเป็นไทยครับ รักษาก็รักษาวัฒนธรรมไทยด้วยครับ สวมนวมเต็มโอ้ยจิ้มขวาเข้าไปเอาแล้วครับเดือดนะครับ เปิดใส่เหมือนกันครับเดชณัฐพล
แม่ปั๊มในหนักๆครับอัดเข่าเข้าไป
อยู่กับค่ายใหญ่นะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
เริ่มมีโต้ครับ
ตัวปล้ำตัวฟัด
เดินบุกเข้าหาครับแม่โอ้โห
โอ้ ย
สุดครับ
มา
นี่หน้าตาแดงไปหมดแล้วครับเจอหมัดขวาอีกแล้ว ยังมัวแต่ส่ายหน้าครับอย่าส่ายหน้าครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับไม่ใช่
มาแต่ว่าดื้อดีใช้ได้นะครับครับโดนแหลมแหลมหนักๆ เดี๋ยวดูครับถ้าเดชณัฐพลโดนบ้างจะทนได้ไหมอิสวานั้นโดนอยู่แล้วนะครับ
โอ้ย
อ้าวครับมีสวนครับ มีสวนครับอ้าวไอ้ภูมิ ยังอยู่ดีหรือไม่อิสวาน
แม่รับเยอะๆไม่ดีนะครับอิสมาโอ้ยบวกหมัดครับ
โอ้ ย เอาครับโดนต่อโดนนะครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับโอ้โหเปิดเกมมานี่เหมือนกับอารมณ์มันต่อเนื่องครับ
เอาครับ พร้อมจะใส่ทำหน้าที่ได้สุดยอดครับเอาครับ โอ้ยโดนแข้งโดนแข้งเอาโดนแข้งโดนคืน
ดูครับตอนนี้อิสวานต้องถอยครับ ต้องรับไปก่อนก่อนที่จะจ่ายคืน
แม่ยานางของพีเค เชียร์มวยในสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆครับรักกันดุจญาติมิตรนะครับคนมวยมันเป็นอย่างนี้ครับ เอา
อ้ายศอกครับ
โดนโดนโดนครับไม่ใช่ไม่โดน โอ้
โอ้โหคู่นี้ แบบนี้เลยครับเด็ดมวยเดือดครับเดือดเดือดแบบนี้ทุกวัน
จริงแต่ว่าผมว่าเหนื่อยกว่า5ยกเยอะแล้วครับดูครับ ดูครับใส่กัน ดูครับยังมีบูมีบุญมีโยกมีโยนครับ ช่องไฟให้หายใจเลยครับ
โอ้โหดูครับมีซอยครับ
สุดท้าย
แม่เพลงแข้งก็เริ่มจะเบาลงแผ่วลงเลยครับ ครับแม่ซอจะบอ่กให้เดินดิครับ
แม นี่ครับต้องอย่างนี้ครับ
แม่
สุภาพสตรีเชียร์มวยเนี่ยแม่ถ้ามันรักเข้าไปแล้วเนี่ย สุดฤทธิ์ของซอแอนครับขึ้นไปรับครับ เทิดศักดิ์
โอ้โหดูครับเข่าของอิสวานนี่ก็ แม่ยิ่งมากยกยิ่งแรงครับ ลูกนี้ขวาเนื้อ ฟันเปรี้ยงเข้าไปครับซอกคอ
นี่ครับทำไมนักมวยต้องกัดลูกเหล็กนะครับดึงขึ้นดึงลงครับ
ไปที่เดชณัฐพล อ.ปิติศักดิ์ครับวันนี้สวมหัวใจสิงห์ครับเอาชนะคะแนนอิสวานโคโรดีจากโรมาเนียไปได้